สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า สวัสดี FC ร้าน US Group เซียงกงทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับร้าน US Group เซียงกงศูนย์รวมรถบรรทุกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะลูกค้า วันนี้นะคะออยขอพาทุกท่านมาชมรถรุ่นนี้เลยค่ะ รถรุ่นนี้เป็นรถฮีโน่เมกาตอนเดียวค่ะ ลูกค้าเป็นรถไม่มีแคปนะคะ คันนี้นะคะวัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวของคัสซีจะอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ เป็นคัสซีปลายเรียวนะคะ ลูกค้า เป็นรุ่นแหนบสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไปต่อดัมทำคอกทำรถสไลด์นะคะ แนะนำเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์กำลังพอดีเลยนะคะ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เป็นรุ่นขายดีนะคะ เป็นรุ่นยืนหนึ่งของทางร้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-247-6552 นะคะเดี๋ยวออยจะพาชมเพลาท้ายแล้วก็แหนบใกล้ๆค่ะ เพลาท้ายสวยๆมาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเพลาท้ายคันนี้สวยมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคัสซีเพลาท้ายเพลากลางนะคะแหนบนะคะ มาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถังน้ำมันคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 100 ลิตรค่ะ เป็นถังน้ำมันใบเล็กเหมาะกับลูกค้าที่จะเอารถไปต่อดัมนะคะ รับรองว่าลงบ่อดินบ่อทรายนะคะ ถังน้ำมันไม่ติดท้องรถแน่นอนนะคะ เป็นถังน้ำมันใบเล็กนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องคัสซีนะคะ มาสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เอกสารอินวอยค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถจดทะเบียนได้ 100% นะคะ เพราะว่าร้านของเรานะคะ เปิดมายาวนานมากกว่า 30 ปีนะคะ การันตีเรื่องคุณภาพแล้วก็เอกสารนะคะ ลูกค้า รถที่ร้านของเรานะคะ เฮียลงไปคัดเองที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เราไปคัดรถเองนะคะ เปิดตู้เองขายเองนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวอาจจะพาชมภายในหัวเก๋งกันค่ะ ภายในสภาพยังนางฟ้าอยู่เลยนะคะ ภายในสวยมากๆเลยนะคะ ภายในหัวเก๋งยังกริบๆอยู่เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ภายในสวยๆนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวออยจะพาไปชมฝั่งคนขับบ้างนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อยากจะแวะชมก็สามารถแวะมาชมได้ค่ะ ที่ร้าน US หนองแคค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ลูกค้าอยู่ติดถนนพหลโยธินค่ะ ขาเข้ากรุงเทพนะคะ ฝั่งคนขับก็สวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คอนโซลยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบออยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะกดติดตามไว้นะคะออยจะมีลงคลิปรถให้ชมเรื่อยๆนะคะ ใครที่อยากจะชมรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาแจ้งได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้นะคะออยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ